หรับวิดีโอนี้นะคะจิมจะมาอธิบายคำนี้นะคะ ตรงนี้ที่บอกว่า yazmak แปลว่า yaz แปลว่าเขียน แล้วก็ mak แปลว่าแล้วนะคะ จริงๆแล้ว yazmak นะคะ เป็นรากศัพท์ของคำว่าเขียนนะคะ รากศัพท์นะ รากศัพท์ในภาษาตุรกี ถ้าเป็นคำกริยาจะมีคำว่า mak หรือ mek อยู่เสมอนะคะคำกริยาในภาษาตุรกีแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย mak ซึ่งเป็นคำกริยาที่มีสระเสียงหนานะคะ ส่วนคำกริยาที่ลงท้ายด้วยคำว่านะคะ ก็จะเป็นคำกริยาที่อยู่ในกลุ่มของสระเสียงบาง คราวนี้นะคะเรากลับมาในส่วนของคำว่า yazmak นะคะ ถ้าจะบอกว่าเขียนแล้ว ฉันเขียนแล้ว yazdım ben yazdım แล้วถ้าเราจะบอกว่าเธอหรือว่าคุณเขียนแล้ว sen yazdın yazdın แล้วถ้าเราบอกว่าเขาหรือเธอหรือหล่อนเนี่ยนะคะ เขาหรือหล่อนเขียนแล้วเราก็จะพูดว่า o yazdı o yazdı แล้วถ้าเราจะบอกว่าพวกเราเขียนแล้ว biz yazdık biz yazdık ส่วนพวกคุณเขียนแล้วในภาษาตุรกีพูดว่า siz yazdınız siz yazdınız ส่วนคำว่าพวกเขาเขียนแล้วนะคะ ก็จะพูดว่า onlar yazdılar onlar yazdılar สำหรับวิดีโอนี้นะคะจิมหวังว่าก็จะมีความกระจ่างมากขึ้นนะคะ เราเจอกันวิดีโอต่อไปค่ะ Hoşça kalın.